อันนี้มันเป็นเทรนด์ด้วย แล้วก็ความเยอะบางทีมันก็ฆ่าตัวตาย คุณอาจจะคิดว่าในหนึ่งกระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ยที่เราจะ Facebook เขาให้ใส่รูปไป แล้วเขาจะมีกำหนดว่าคุณใส่ข้อความได้แค่
ค่ะ
20%นะ ถ้าสมมุติว่าคนที่เขา คิดแบบ ไม่คิดอะไรเลย หรือไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ยเขาก็ยัดทุกอย่างมาใน 20%นั้นนะแล้วก็พอสุดท้ายลูกค้ามาเห็นว่าตาลายไม่อ่านละ
อืม
ในทางกลับกันถ้า 20%นั้นคุณใส่อักษรแค่อาจจะ 4-5 คำแล้วก็กางให้มันเต็ม 20% โอ้มัน Impact กว่ากันเยอะเลย
ค่ะ
อันนี้คือกลยุทธ์ ที่การสื่อสารแล้วมันจะได้ผลดี
ทุกท่านที่เกิดว่าสนใจทางนี้นะคะเอาไปใช้ได้เพราะว่าออนไลน์นี้ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ในปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็
ครับ ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ต้องรู้เนาะว่าลูกค้าเราเขาชอบแบบไหน
ค่ะ
คือถ้าบางคนชอบดูรูปเขาก็ไม่สนใจข้อความอะวันนี้เราจะพิมพ์ข้อความต่อให้สั้นกระชับได้ใจความ
ค่ะ อื ม
เขาก็ไม่โอเคเขาไม่ไลค์
เขาจะสนใจที่รูปมากกว่าเนาะดังนั้นเนี่ยสมัยนี้ออนไลน์มีทั้งแบบข้อความก็ได้หรือว่ารูปสวยๆเน้นไปที่รูปสวยๆก็ได้
ใช่ครับ ใช่คือ อย่างโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันก็ชัดอยู่แล้วว่าเขาจะมีหลายตัวเนาะมี IG มี Facebook
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังฮิต Twitter
ค่ะ
Twitter เนี่ยจะเป็นสายคอนเทนต์เลยไม่มีรูป
อืมใช่ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ IG ก็จะเป็นสายรูปอย่างเดียว
ใช่
คนขี้เกียจ
ภาพแบบข้อความไม่ต้องเยอะ
อ่าน เนี่ยครับคือในแต่ละโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือในแต่ละจะเรียกว่ามันเป็นตลาดก็ได้นะครับมันมี
ค่ะ
personality ของลูกค้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็สื่อสารออกไปได้ตรงกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะยิ่ง impact ยิ่ง success
ค่ะ
เนาะ
และสำหรับธุรกิจพี่โตเท่าที่ฟังมานี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จในระดับที่สูงเลยนะคะเลยอยากรู้ว่าปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การสื่อสารการตลาดแบบครบวงจรพี่โตเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับ
มาจนถึงทุกวันนี้ได้
เราต้องชัดเจนในตัวเราเองเนาะ แล้วก็ผมว่าสิ่งที่ทำให้สำเร็จจนทุกวันนี้เพราะว่าเราอาจจะโชคดีที่เรามี background ผมมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับแว่นตา จากธุรกิจครอบครัว
อืม ค่ะ
จากพ่อแล้วก็
ค่ะ
พื้นฐานการทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าคนทำมาค้าขายมาทั้ง ตระกูลมาทั้งครอบครัวเนี่ยเราจะรู้ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอย่างทุกวันนี้เราเห็นการทำประชาสัมพันธ์การสื่อโฆษณาทั้งหลายแหล่เนี่ยมีการลดแลกแจกแถมในธุรกิจแว่นตาเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นว่าลดเยอะมากถูกไหม เนี่ยพวกนี้มันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณด้วยนะคือในส่วนตัวผมแล้วก็ในพื้นฐานครอบครัวเนี่ยเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ถามว่ามันจำเป็นไหมจำเป็นสิเพราะว่าพวกนี้มันเปลี่ยนความคิดของลูกค้าได้แบบพริบเดียว
ค่ะ
เขาไม่ต้องการแต่คุณไปเห็นโฆษณาตัวนี้แล้วเขาต้องการทันทีเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งนี้เราจะทิ้งมันก็ไม่ได้เนาะมันอาจจะมีความสำคัญอยู่แต่ว่าเราจะไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของการโกหกลูกค้าคือมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเพราะว่า ยิ่งมาในตลาดออนไลน์เนี่ยถ้าคุณไปทำเรื่องเสียๆไว้แล้ว ลูกค้ามารู้ทีหลัง มันจะไม่ใช่คนเดียวที่รู้นะครับพันทิปจ้า
จริง ใช่ค่ะ
คือลูกค้าบางคนเนี่ยพอเขารู้สึกว่าเฮ้ยแหม่งๆแล้วมันไม่โอเคละเขาจะขู่เราก่อนเลยนะเราไม่ต้องอะไรนะเขาขู่เราเลยว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะไปพันทิปนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ซื่อสัตย์กับทั้งตัวเองและลูกค้าเนี่ยแน่นอนมันไม่มีทางที่จะอยู่มาได้เพราะว่าสบายตาใน10
อืม ค่ะ
ปีเนาะ
ค่ะ
ธุรกิจครอบครัวเนี่ยประมาณ35 ปีแล้วก็อีก2เพจเล็กๆเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะเข้าปีที่3
อืม
มันก็จะ ต้องสร้างพวกนี้
ไปเรื่อย
ใช่มันอาจจะใช้เวลาหน่อยแหละแต่ว่าคือไม่หวือหวาไม่อู้ฟู่ไม่ฟู่ฟ้าแต่ว่ามันช้าแต่ชัวร์
ๆค่ะ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็น key success ของเรา
แล้วในอนาคตแผนการตลาดของพี่โตเองวางไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ คือตอนนี้นะต้องบอกว่าเศรษฐกิจมันแย่เนาะ
<chuckles>
<laughs> คือออนไลน์เนี่ยมันเข้าง่ายออกง่ายใครก็มาทำได้แล้วยิ่งทุกวันนี้ คุณไปเปิดเว็บไซต์หาสินค้าหาราคาต้นทุนของสินค้ายังได้เลยแต่ว่าปัญหาคือคุณเอาสินค้า
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาเนี่ยคุณต้องบริหารจัดการยังไงคุณต้องทำยังไงให้คุณขายหมดสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยมันไม่ใช่แผนปีละผมจะต้องประเมินผล หรือว่าต้องเก็บข้อมูลวัดผลทั้งเรื่อง แผนการตลาดเนาะ วัดผลในเรื่องของการสื่อสารอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
คือเราด้วยความที่ทีมงานของเราเนี่ยผมเป็นนักการตลาดหมดเลย3คนทีมงาน
อ๋อ
แล้วก็เราคุยค่อนข้างจะคุยกันถูกคอแล้วมันก็พูดภาษาเดียวกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะรู้เราจะมานั่งคุยกันทุกเดือนเลยว่า ในแต่ละเดือนเนี่ยยอดมันเป็นอย่างนี้
อืม
ตัวนี้ขายดีตัวนี้ขายไม่ดีเพราะอะไร แล้วอยากจะทำอะไรต่อไป มันก็จะมีทั้ง เป้าหมายในเชิงสั้นๆเนี่ยคือมันต้องปรับตัวเร็วมากแค่จะยิงโฆษณาเดือนนี้อ่ะจะยิง10,000เดือนหน้าเอ้ย high season นี่นะยิง20,000 30,000อะไรก็แล้วแต่พวกนี้มันจะต้องปรับตัวเร็วมากเพราะว่าออนไลน์มันไวเนาะแล้วก็ถ้าเราจะไปแค่ก้าวสั้นๆเนี่ยมันก็คงไม่พอผมก็จะมี ต้องเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะคือเราไม่ใช่คนที่แบบว่า <laughs> คิดไกลขนาดนั้นผมก็จะมี
ค่ะ
vision ของผมมันเป็นความฝันแหละ
ค่ะ
มันเป็น dream มันเป็นความฝันแต่ว่าคือตอนนี้เราก็รู้ว่าเราอยู่ในสถานะไหนแล้วก็ด้วยกำลังหลายๆอย่างที่มันอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของที่อยู่อาศัยเราไม่ได้มีครอบครัวหรือไม่ได้มีหน้าร้านอยู่ที่ต่างจังหวัดกรุงเทพเมืองใหญ่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำตัวเองให้มันใหญ่ขนาดที่ฝันเนี่ยมันยากมากเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่า โอเคในเมื่อตลาดออนไลน์มันเข้ามาช่วยเราในเรื่องของการที่เราไปถึงลูกค้าในทั่วประเทศเนี่ย มันเป็นเรื่องดีที่เราจะทำตัวเองให้มันเป็นที่ต้องการ แล้วก็เราจะมี vision ของเราอยู่ก็คืออย่างตัว Life Pro เนี่ย ผมอยากให้เป็นแบรนด์ สปอร์ต
ค่ะ
อันดับหนึ่ง จริงๆมันก็อาจจะดูฟุ้งเฟ้อเนาะแต่ว่าทุกวันนี้มันก็เป็นแบบนั้นเพราะว่า
แต่ตอนนี้เขาหันมาสนใจกีฬากันเยอะนะคะ
โอ้ใช่ครับแต่ว่า
ค่ะ
คือเราอันดับหนึ่งเนี่ยอันดับหนึ่งเฉพาะแบรนด์ไทยเพราะว่าถ้าจะไปสู้อิตาลีสู้อเมริกาเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้มันเพ้อเจ้อเกินไปเนาะแข่งกับตัวเองก่อนตอนแรกแข่งกับตัวเองแล้วก็อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราต้องไม่แพ้คู่แข่งคนไหนแบรนด์มันจะต้องชัดแล้วมี
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
value เพราะว่าพวก value พวกอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของมูลค่าที่มันทำให้ธุรกิจมีกำไรด้วยถ้าคุณเอาสินค้ามาขายคุณซื้อมาขายไปแต่สุดท้าย วันหนึ่งจีนมาแข่งกับเราพังเลยนะ
ค่ะ
ต้นทุนเขาก็ถูกกว่า
จริง
อะไรเขาก็เป็นผู้ผลิตทุกอย่าง
อืม
ถ้าคุณไม่มีสิ่งที่เราสื่อสารกับลูกค้าได้ และเราสร้าง branding มาเนี่ยถ้าเราไม่มีตรงนี้ไม่มีทางสู้ได้ครับ
เรียกได้ว่าเป็นมุมมองดีๆค่ะจากนักธุรกิจที่เรียกได้ว่าอยู่ระดับต้นๆของจังหวัดเราเลยนะคะแล้วเรียกได้ว่าธุรกิจเติบโตอย่างต่อเนื่องมาเป็น10 ปีแล้วก็ว่าได้ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้พี่โตค่ะฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อาจจะอยากเป็นแอดมินที่มีคุณภาพหรือว่าอยากจะเปิดเพจหรือว่าอยากจะทำออนไลน์แต่ว่าอยากจะได้คำแนะนำดีๆแล้วก็ตัวอย่างพี่โตคือนักธุรกิจที่ใช้การสื่อสารการตลาดอย่างประสบความสำเร็จฝากไว้นิดนึงค่ะเผื่อใครที่
ครับ ครับ โอเค ก็
มองพี่โตเป็นแบบอย่าง
สำหรับน้องๆเนาะขอเป็นน้องๆแล้วกันเพราะว่าคนที่ดูวิดีโอชุดนี้น่าจะเป็นวัยที่ เด็กกว่าผมละคือความได้เปรียบของพวกเราเนี่ยคือ เราหัวเทคโนโลยีแล้วก็พวกนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กพวก เครื่องมือหรืออุปกรณ์ไอทีทั้งหลายเนี่ยเราจะได้เปรียบเราอาจจะต้อง ใช้ความได้เปรียบแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราเอามาใช้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คนรุ่นใหม่สมัยนี้อาจจะขาดกันไปเนาะมันจะเป็นเรื่องของความอดทน <laughs> นะแน่นอนคือตอนเราจบมาใหม่ๆเราไฟแรง
ค่ะ
แล้วก็เราโชคดีที่เรามีคุณพ่อเขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้าง conservative หน่อยเขาก็จะคอยเตือนเราเวลาอะไรที่เราแบบเฮ้ยมันเกินไปนะมันอะไรเงี้ยเขาจะคอยดึงกลับมาแล้วพอเรามาถึงวัยหนึ่งที่เราดูแลตัวเองได้เนี่ยเราก็ยังได้แนวคิดของเขามาใช้คือเรื่องความอดทนเนี่ย มันไม่ใช่ว่าคุณโพสต์ไปวันนี้แล้วพรุ่งนี้คุณจะขายได้นะครับเพราะว่า
อืม
ของชิ้นนึงบางทีโพสต์ไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะแต่ลูกค้าบังเอิญ
มาเจอ
search Google แล้วมาเจอ ก็ได้ขาย
ค่ะ
มันเหมือนมันเป็น asset ที่เราสร้างมา แล้วถ้า create content ทุกวันเราทำทุกวันแล้วก็เดินถูกทางเนี่ยแน่นอนวันหนึ่งมันต้องประสบความสำเร็จครับ
ค่ะวันนี้ได้ข้อคิดดีๆจากพี่โตเยอะเลยค่ะต้องขอบคุณพี่โตมากๆเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับยินดีครับ
ค่ะแล้วก็หวังว่าสำหรับวันนี้นะคะได้ฟังแนวคิดดีๆแบบนี้กันแล้วใครที่สนใจที่อยากจะทำธุรกิจหรืออยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ค่ะแน่นอนเราได้มุมมองดีๆกลับไปแบบนี้นะคะน่าจะเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบให้กับนักธุรกิจในอนาคตอีกหลายๆคนแน่นอนค่ะ